ในรายการที่ 224 วิ่ง 200 เมตร 16 ปีหญิง รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 1 วรัญยูเพียรทอง โรงเรียนศรัทธาสมุทร ช่องวิ่งที่ 2 อาริรัตน์หนูโพ โรงเรียนภูตาหลวงวิทยา ช่องวิ่งที่ 3 ธนพรปรีชน โรงเรียนวิทยาวรรณาลัย ช่องวิ่งที่ 4 ยุวธิดาทองแจ้ง โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ช่องวิ่งที่ 5 สิรินาถอินกัญญา โรงเรียนวิทยาวรรณาลัย ช่องวิ่งที่ 6 อาจารย์ลีเขียวรอดภัย โรงเรียนภูตาหลวงวิทยา ช่องวิ่งที่ 7 อธิพรภูลคอนสาร โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์และช่องวิ่งที่ 8 ยุพาพักประดับเพชร โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์
เข้าเส้นชัยไปแล้วนะคะวิ่ง 200 เมตร 16 ปีหญิงค่ะ